สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gundam War และตอนนี้คุณอยู่กับผมนาย Lagoon ครับ
เอาละครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงอีเวนต์นะที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ เป็น อีเวนต์ประจำวันที่ 2 เดือนธันวาปี 63 นะครับ ก็เป็นอีเวนต์เก่าแหละที่มันวนมาอีกรอบนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผม อีเวนต์ชื่อว่ามันกลับมาแล้วภารกิจ Glory of the Loser นะครับผม ความรุ่งโรจน์ของ คนพ่ายแพ้ประมาณนี้เนาะ เหมือนเดิมนะ ก็ อันนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรนะครับ ยังคาที่ Ultimate อยู่ ซึ่งอีเวนต์เนี้ยมันเคยผ่านมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ ส่วนหุ่นก็ตามนี้นะครับผม ผู้เล่นทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันละนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากละ งั้นเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยแล้วกันเนาะ แต่ว่า เหมือนเดิมนะ ผมก็จะพยายามหา หุ่นที่ มันกากๆเนาะ แล้วเราสามารถใช้ได้นะครับผม ก็ ตอนนี้ติดใจนะครับ คือเริ่ม ติดใจหุ่นตัวนี้แล้วอ่ะ ตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้วนะครับผม มันชื่อว่าอะไรนะ Regenerate Julia นะครับผม หุ่นตัวนี้นะ ติดใจมากๆนะครับ แล้วก็ มีเหตุผลด้วยนะ ใส่นักบินนะครับ ผมใส่ Master Asia ร่างทองนะครับ เหตุผลที่ใส่ Master Asia ร่างทองนะ ก็เพราะว่า เขาบอกว่าเมื่อขับหุ่นที่มีความถนัดในระดับพื้นดินแบบดีเยี่ยมนะครับ ก็จะเพิ่ม พลังโจมตีธาตุวัตถุนะ 15% นะครับ เป็นระยะเวลา 12 วินะครับผม อัตราการเกิดก็คือ 10% นะครับ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่ว่า อัตราการเกิดเนี่ยมันเกิดกี่เปอร์เซ็นต์ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า มัน เหมาะสมกับหุ่นตัวนี้นะครับ นี่ไงถนัดพื้นดินนะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า master ร่างทองนะครับผมมีพลังแฝงคือ61นะครับ โคตรสูง โคตรสูงเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นที่เป็นนักบินที่ ผู้เล่นทุกท่านน่าจะมีนะครับผม อันนี้ถ้าเทียบเห็นไหม เนี่ย มันสูงพอๆกับ โดมอนเลยอ่ะ ตัวนี้นะ พลังแฝงก็61เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย master ร่างทองนี้เหมาะครับเหมาะสมกับการ เอาไว้ใช้เคลียร์อีเวนต์แล้วก็เหมาะในการเอาไว้จัดการใน arena นะครับ พลังแฝงคืออะไรนะครับผมพลังแฝงก็คือ มันจะบวกความแรงของท่าไม่ตายเข้าไปด้วยนะครับพลังแฝงก็คือท่าไม่ตายของนักบินนั่นเองนะครับผมแล้วมันจะไปบวกเข้าไปนะ แล้วก็จะแสดงผลให้เห็นนะครับ อันนี้เริ่มติดใจ รีจิเลตจูเลียแล้วนะครับผมก็เลยเอารีจิเลตจูเลียเนี่ย เป็นตัวตั้งในการเคลียร์อีเวนต์นะครับในครั้งต่อๆไปก็อาจจะเห็น แล้วก็นี่ครับผมถ้าไม่ตายที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเจาะเกราะนะครับผม ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดป้องกันความเสียหายใส่ EN นะครับก็จะตีรุนแรงขึ้นอีกนะเป็นการไล่ตาม ประมาณนี้นะไล่ตาม แล้วก็มีการ เพิ่มความเสียหายจากธาตุวัตถุนะครับก็จะเพิ่มให้ อันนี้แค่4ดาวนะ อยากให้ดูกันนะครับผมรีจิเลตจูเลีย4ดาวนะครับยังไม่ได้ปั้นเป็น6ดาวสักทีนะครับมันก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ 89.8% นะครับผม ก็โอเค ลองดูนะครับ มันก็แรงใช้ได้นะครับผมเอาล่ะ หุ่นตัวเก่าเนาะเอาหุ่นตัวเก่า ก็ เดี๋ยวนะขอจัดนิดนึงนะครับเราจะใช้หุ่นตัวเก่าในการทำอีเวนต์นี้นะครับผม ก็ ไม่ได้ถือว่าเก่าอะไรมาก ขนาดนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับรีจิเลตจูเลียหุ่นตัวนี้นะ มันมีค่า EN อยู่ที่ 1,000 ด้วยนะ ขนาด4ดาวนะครับ ก็จะมีให้อยู่ 1,000 ก็ถือว่าสูงนะ โอเคเลยแหละนะครับก็เลยเอาหยิบมาใช้นะครับผม มาอันนี้ท่า2นะครับเร่ง EN เข้าไป แล้วก็มีตัวฮิว ตัวฮิวก็เอาหนูซาร่าเหมือนเดิม หนูซาร่า อยู่ไหน นี่ปะ ไม่ใช่ซีรีส์ หนูซาร่า โอเคตอนนี้ได้กี่ตัวละ4ตัว1 2 3 4 4ตัวอ่ะ เอาตัวไหนดีอะ ตัวเก่ามา เอาปู่มาก็ได้ ก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่แบบเคลียร์ง่ายๆนะครับผมเอาตัวไหนมาก็ได้แหละ น่าจะใช่มั้งแค่ทำให้ทีมรอดก็น่าจะโอเคแล้ว ลองดูนะครับผมมาว่าจะเป็นยังไง ไป เพราะว่าอีเวนต์เนี้ยมันเคยผ่านมาแล้วนะ มันก็ไม่น่าจะเคลียร์อะไรยากนะครับ ใช้ตัวเก่าขนาดนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วตัวทำ damage ก็เป็นหุ่นแบบเจาะเกาะซะด้วยนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หุ่น3ตัวก็เร่ง EN ให้ สบายๆไอ้พวกนี้เราก็ รู้จักหน้ารู้จักตากันหมดแล้วนะครับ เจาะ parry ได้แบบสบายเลย จำได้ไหมวิงซีโร่มี parry เฉพาะตัวนะครับ โอเคน่าจะเจาะได้แล้วแหละแต่ว่าขออนุญาตกดเพย์คูณ2เลยแล้วกันนะครับผมถ้าอยากจะให้เพิ่มความแรงกว่านี้นะก็คือหาหุ่นที่ติด critical นะครับ ใส่ให้กับรีจิเลตจูเลียนะครับก็จะสามารถเคลียร์ได้นะตรงนี้ อันนี้ลองดูนะว่าผมจะประมาท ทีมฝั่งตรงข้ามมากไปหรือเปล่า ว่าตอนนี้เวลาเหลือ30วิแล้วนะครับยังไม่ได้3ดาวเลย ตีมิดรัวๆเลยเนี่ย ไอ้ มันควรจะเจาะได้แล้วนะ เอ้ยตีมิดรัวๆเลยเฮ้ย ได้ตีมิดรัวๆใช่ไหมได้อ่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะจะเอา ปู่ EX ออกนะครับแล้วก็จะเอาหนูเมย์ใส่เข้าไปแล้วกันเพิ่มความแม่นยำเพิ่มความว่องไวเข้าไปมันจะได้ตีโดนนะประเด็น อันนี้ ไม่น่ารอดละ โอ้โหเรามาตีตายตอน3ดาวสุดท้าย59วิแล้วเนี่ย ละโอเคจบแล้วนะครับจบที่2ดาวหรือ1ดาว2ดาวนะครับ แก้ตัวแล้วกันเนาะ เอาออกแล้วก็เอาหนูเมย์ใส่ โอเคไป ก็อีเวนต์นี้ก็จะมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับปัญหาก็คืออยู่ที่ วิงโปโตนั่นเองนะเพราะว่าวิงโปโตเนี่ยเขา ติด parry ให้กับตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บวิงโปโตให้ได้นะครับ อันนี้เห็นไหมใส่หนูเมย์เข้าไปแล้วตีง่ายเลย แป๊บเดียว ระวังเรื่องของระเบิดแล้วก็เรื่องของ stun ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องรองนะเรื่องหลักๆก็คงจะเป็น parry นะครับผม โอเคอันนี้ดูท่าละ3ดาวง่ายๆสบายๆละ ก็ถ้าจัดทีมที่จะเคลียร์อีเวนต์นะครับก็จะ เป็นในลักษณะนี้นะก็คือหาหุ่นที่มีความแม่นยำนะครับ ในการเคลียร์เนาะ มันก็จะสามารถเคลียร์ได้ง่ายๆนะครับถ้าหากว่าต้องการที่แบบจะเพิ่มความ รุนแรงอะไรเงี้ยนะครับเปลี่ยน หนู เมนะเปลี่ยนหนูเมมาเป็นSF ก็ได้นะเปลี่ยนหนูเมมาเป็น Freedom อะไรเงี้ยหรือว่า เปลี่ยนหนูเมมาเป็น F91 เนี่ยคิดว่า ในส่วนนี้ก็น่าจะ work นะแต่ Freedom เนี่ยน่าจะแรงกว่าเพราะว่า Freedom มันจะมีการ buff ความว่องไวแล้วก็มีการ buff critical damage แล้วก็ติด damage 100% ด้วยนะครับก็จะเคลียร์ได้เร็วขึ้นนะ key หลักก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเอา หุ่นหรือ skill แก้เรื่องของ stun ด้วยนะครับหรือว่าหุ่นแก้สภาวะผิดปกติ เข้ามาในทีมด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้ที่เล่นเมื่อกี้นะเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีทั้งระเบิดแล้วก็มีทั้ง stun นะครับผม แล้วก็มีเรื่องของ parry ก็จะมีแค่หุ่น วิงโปโตอยู่ตัวเดียวนะ parry นะครับก็มีอยู่แค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับด่านนี้ เป็นอีเวนต์เก่านะมันก็เคลียร์ได้แบบง่ายๆสบายๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอเคลียร์ให้จบก่อน ตอนนี้เริ่มติดใจครับผมติดใจ รีจิเลตจูเลียนะคุณตัวนี้ติดใจนะ ว่าโอ้โหคุณเธอตีเจาะเกาะแล้วก็มีการ buff ด้วยนะใส่มัตเตอร์เอเชียเข้าไปโอ้ยทำไมมันเข้ามือเหลือเกิน เป็นหุ่นเคลียร์บอส ต่อไป เอ้ยไม่ใช่หุ่นเคลียร์บอสหุ่นเคลียร์อีเวนต์นะครับ อันนี้30แล้วจะเจาะทันไหมเนี่ย ถ้าเจาะไม่ทันเดี๋ยวต้องเอา Freedom มาใส่ ว่า คือมันเคลียร์ได้แต่ damage มันไม่ถึง คิดว่าใช่ละ damage ไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็20วิละ กว่าจะเจาะได้แต่ละตัว โอ้ยเสียเวลา โอ้ย10วิ เจาะทันไหม2ตัว5วิ ไม่ทันนะอย่างนี้คือไม่ทัน โอเคถ้า แปลว่าเราต้องเร่งตัว damage เข้าไป มันชนะนะครับแต่ว่า มันยังไม่ทัน3ดาวนะ โอเคอ่ะ เพิ่มสถานะ damage แบบ critical เข้าไปด้วยนะครับ หรือว่าจะเอา7ดาบแดงดี7ดาบแดงช่วยเคลียร์ ลองดูนะครับผม เอา7ดาบแดงช่วยเคลียร์ดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะ7ดาบแดงนี้ก็ใช้ท่าไม่ตายที่2นะครับ ในการเคลียร์นะ ดูซิว่ามัน7ดาบแดงจะ buff ให้ดีจิเลตไหม ไม่ buff นะ7ดาบแดง buff ให้กับตัวเองนะครับ พอเอาหนูเมออกก็ ทางรีจิเลตก็ตีมิดรัวๆเลย ติด parry ด้วย แปลว่าเอาถ้าจะเคลียร์อีเวนต์นี้นะเอาหุ่นที่มันเจาะเกาะถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเสริม ยัด critical เข้าไปด้วยนะครับ ทำให้มัน damage แรงขึ้นแล้วก็สามารถจบได้เร็วขึ้นจบ3ดาวได้ไวๆ เอาละครับอ่ะมาเมื่อกี้ก็ fail นะ เมื่อกี้ fail เห็นชัดเจนแล้วว่า โอเคก็ต้อง ถ้าหากว่าจะเล่นด่านExtra Ultimate นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ หุ่นที่มันมีการ buff critical เข้าไปนะครับผม ตัวที่ดีที่สุดก็คงจะเป็น Freedom นี่แหละนะครับก็จะมีเรื่องของการ เพิ่มความว่องไวนะแล้วก็มีการ buff damage buff critical damage เพิ่มความเสียหาย damage เข้าไปอีกแล้วก็มีการติด critical 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รอบนี้เนี่ยมันควรจะจบนะครับ รอบนี้นะมันควรจะจบ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ โอเคนี่ไงตีรัวๆเลยอ่ะมา critical มาเลยลูก critical critical มาแล้วนะ critical เห็นไหม เจาะง่ายๆเลยทีนี้ ตีโดนทุกดอกนะครับ parry ไม่ได้กลัว parry ละอ้าวมีมิดบ้าง ตายแล้วนะครับโอเควิงโปโตก็ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอื่นก็น่าจะเจาะแบบง่ายๆสบายๆนะครับ Critical 26,000 25,000โอเค20 วิ โอ้เคลียร์ได้สบายๆละ โอเค1 นาที 12 วิใช้เวลาไป48 วินะครับ ไปเราก็ ไปดูด่าน99สายฟ้ากันต่อนะครับ ก็แปลว่า ถ้าจะเคลียร์ Extra นี้ ด่าน Extra Ultimate นะมันก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยตัวที่มี damage สูงๆนะครับแล้วก็มีการ บวก critical ด้วยนะถึงจะตีแบบสบายๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยด่าน Extra ก็ไม่ยากแล้วนะครับถ้าหาก ด่าน99สายฟ้าก็จะไม่ยากแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราทะลวงด่าน Extra Ultimate มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กด Play คูณ 2 ไปได้เลยนะครับ โอเคเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะ ถ้าหากว่าจะลุยกับ อีเวนต์นี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็น่าจะยากสักหน่อยหนึ่งนะ วิธีก็คือหาหุ่นที่ เพิ่มความว่องไวนะครับเพื่อที่จะตี ตัว วิงโปโตให้โดนนะครับผม ตี parry ให้โดนนั่นเองนะก็คือต้องเพิ่มความว่องไวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ หา หุ่นที่แก้ทางสภาวะผิดปกติเข้ามาด้วยนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของสตันแล้วก็ระเบิดด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มีเรื่องของการ ทำยังไงก็ได้นะให้ damage เนี่ยออกมาสูงนะครับไม่ว่าจะทำเป็นเรื่องของเพิ่มพลังโจมตี damage เข้าไปหรือว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำให้ ตัว damage เราเนี่ยติด critical นะครับก็จะเคลียร์ได้แบบสบายๆนะ โอเคของแรกมีอะไรบ้างนะครับของแรกก็เหมือนเดิมนะมีดาวม่วง มีเพชรนะครับ อันนี้แปนทอง ให้1ชิ้นถัง EN อเนกประสงค์ ตั๋ว3ดาว ปลดช่องนักบินเสริมนะครับเกรด1เกรด2นะครับแล้วก็มีเหรียญตานะ เหรียญตาโอเคเหรียญตาพวกเก่าๆแล้วก็ เดี๋ยวเหรียญตาเก่าก็จริงนะแต่ F91 นี่ ก็โอเคนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะบาบาทอสลูปัส EX นะครับตอนนี้ก็มีการ อัปเกรดขึ้นมาคือ มีดาวม่วงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการปลดช่องนักบินเสริมนะช่องที่3ด้วยนะครับอย่าลืมไปปลดช่องนักบินเสริมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เขามี3ช่องแล้วนะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นใบรี skill ม่วงนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหุ่น แถมหุ่นธรรมดาถัง EN แล้วก็ถัง EN พวกนี้ เสร็จแล้วก็นักบินนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่มีนักบินก็ อย่าลืมซื้อนักบินไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เหรียญตาโอเคครับผมอาโล่เหรียญเงิน ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค ทีนี้ เรากลับมาดูตรงนี้นะครับว่า คำสั่ง ไม่ใช่คำสั่ง แต้ม รางวัลรวม นะครับมีอะไรบ้างนะครับผม ที่ 40,000 ก็น่าจะมี4ดาว ตั๋ว4ดาวเหมือนเดิม โอเค 40,000 นะ มีตั๋ว4ดาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ 35,000 32,000 มี เหรียญตานะครับ ส่วนข้างล่างสุดก็จะเป็นพวก ใบรี skill ดาวม่วงนะ แล้วก็มีถัง EN นะครับ แค่นี้ไม่มีอะไรละ
และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ สวัสดีครับ